คนที่เกิดวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่1คฑาและไพ่ Emperor หรือไพ่จักรพรรดินะครับเดือนมีนาคมนี้ตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆแต่แรงกดดันในงานสุดๆคงต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องใช้ความอดทนเรียกว่ามีทั้งวิริยะและขันติบารมีอย่างสูงแต่จะประสบผลสำเร็จสร้างชื่อเสียงและจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยระมัดระวังเรื่องของหายเรื่องของสายตาและทางเดินอาหารไว้บ้างนะครับคนรักเป็นกำลังใจให้ได้อย่างดีสำหรับคนที่มีคู่แล้วส่วนคนที่ยังไม่มีคู่เขาบอกว่าที่ยังโสดโสดต่อไปก่อนกลางเดือนถึงปลายเดือนมีเกณฑ์ความรักเข้ามาสามารถพัฒนาเป็นคู่ได้และเพศตรงข้ามให้การช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงาน งานราชการฐานตำรวจเด่นเป็นพิเศษถ้ามีโอกาสสวมใส่เสื้อผ้าสีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวสีครีมนำโชคที่ดีมาให้เลข3เลข5และเลข2เป็นเลขสิริมงคลการเดินทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนำโชคที่ดีมาให้ครับ